วันนี้ผมจะใช้เบ็ดที่โกงที่สุดในเกมเทเลฟริกซ์ นั่นแหละนะครับผมโอ้โห stack นี่คือมองไม่เห็นเลยนะครับขนาดซูม AI แล้วนะเนี่ย บัดเจ้า ใครที่รู้ stack ก็อธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวบอกพี่ครับพี่ครับทำไมเปิด Google ดูครับพี่ <laughs> ก็นั่นแหละอยากมีส่วนร่วมกับผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เหงาอะอยากมีคนคุยด้วยทุยยังไงก็เหงาๆก็สมัครสมาชิกนะครับเข้ามาคุยในกลุ่มได้นะครับช่วงนี้ฮิตเกมตกปลาจัดเลยนะครับผมมีเอแล้วตกปลาเขาตึง <laughs> อย่าลืมนะครับ35 บาทเท่านั้น จุ๊บมัวปะ ก่อนอื่นเราต้องมารีให้มันตรึงกว่าเดิมซะก่อนนะครับส่วนออฟที่เราจะเอานั้นก็คือออฟฟันปลาครับทุกคนเชื่อมีเลเซอร์ลงไปจะตุ้มแล้วนะฮะและยังมีฟันปลาเข้าไปอีกรับรองว่าตก Kraken ประมาณ1วิไม่เกินจริงนะครับทุกคน โอ้โหโกงเกิน แต่เดี๋ยวก่อนที่จะโกงเกินนะครับสุ่มออกหรือเปล่าไม่รู้ ควอนตัม โอ้โหอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปลาแพงขึ้นนะฮะแต่ว่า เราไม่ต้องการ เราต้องการที่ไวเร็วและดุดันต้องการความเร็วเท่านั้นคือเราจะเร็วแบบเร็วมากนะครับเร็วแบบสายฟ้าไอ้ นี่แหละที่เราต้องการนะฮะ โอเคครับฟันปลาได้แล้วครับผม เยี่ยมไปเลยเฮ้ยไวจังวะ <laughs> และขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ชุดดักดำน้ำแล้วก็ดำน้ำลงไปได้เลยครับสู่ห้อง Kraken แห่งความลับ และหลังจากนั้นเราก็รีเวลาแบบยาวๆนะครับผมส่วนเหยื่อที่เราจะใช้ก็คือ มันก็ไวอยู่แล้วนี่หว่าถ้าความเร็ว5นี่มันจะโอเคไหมเนี่ยให้ตายเถอะจริงๆก็ลงไปตุ้ม ระเบิดลงตามคือแม่งตายแล้วคือยังไงก็ตกได้แบบโคตรไวนะครับแต่มีฟันปลาเข้าไปอีกนะฮะ ช่วงระเบิดลงปุ๊บติดฟันปลาชิง เดทเข้าไปอีกครับผมเดทหนักเลยครับผม <laughs> เรามาดูว่าตกหนึ่งตัวเนี่ยจะกี่วินาทีกันครับเดี๋ยวเรามาดู แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดเลยครับ Kraken รีกันไปก่อนแบบยาวๆ <laughs> และตรงนี้ก็คือจุดเกิดของ Kraken ครับ ดำลงไปก่อน มันก็จะอยู่บนนี้ นี่ครับโอ้โห <laughs> โอ้มาแล้วว่ายแบบ slow motion แล้วครับแล้วตอนนี้ เราก็พร้อมแล้วที่จะดักแทงตูด Kraken ใต้น้ำไม่ใช่ตกด้านบนสิครับตกใต้น้ำได้ที่ไหน <laughs> มาด้านบนครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับและหลังจากนี้ ก็แค่รอ Kraken เกิดเท่านั้น very good เกาไข่รอไปเลยครับ สนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ แมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ กว่าจะ Kraken จะเกินนะครับแม่งโคตรนานมือ ผมไม่รู้จะกรีดคำว่านานขนาดนี้ยังไงนะครับ โอ้โหเมกาโลดอนเกิด5นะฮะอันนี้เพิ่งเกิด1ตัวครับ <laughs> มันก็ไปตกเมกนี่น่าจะได้ไวกว่านี้นะจริง เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูความสามารถของเบ็ดนี้พร้อมกับออฟฟันปลาครับ ปลากิกกี้วิเดียวไม่เกินจริงครับ <laughs> เรามาดูครับว่าจะตึงแค่ไหนครับ รัวๆตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะเรื่อยๆก่อนเฮ้ย ขอยิง Kraken สักป๊าบให้มันรู้ไปเลยดูดิ เชี่ยขนาดเอาออกหลอดนะเอาออกหลอดคือแบบไม่ลดเลยอ่ะ โหเกินไป <laughs> โคตรโกงเกิน โกงเกินคือไม่ต้องแบบ ไม่ต้องควบคุมเมาส์แล้วอ่ะจริงปล่อยหลอดไปเลยนะครับตอนนี้คือปล่อยหลอดอยู่นะดูปล่อยหลอดปล่อยหลอดไหลครับ ของจริงอ่ะ ปล่อยหลอดครับอุ้ย อะไรอ่ะโอ้โหตกใจนึกว่า Kraken ปะโถยังไม่มาครับ ยังไม่มาเดี๋ยวมามีกรีดอุยางอีกครับ <laughs> อะไรจะเหนียวขนาดนี้ อะไรจะเหนียวขนาดนี้พ่อหนุ่ม ไปครับยังไม่มาฮะ อ้าว ยังไม่มาครับโอ้อยากยิงใส่หน้าแล้วอ่ะ อยากยิงใส่หน้าสักรอบโชว์ อยากยิงใส่หน้าสักรอบโชว์เขาหน่อย ยังไม่มาครับทุกคน นิ่งอยู่ฮะ อีกดอกโอ้ยไม่มาอีกแล้ว เหนียวจริงครับเหนียวจริง ไปต่อครับ มาไหมเฮ้ยมาแล้ว 85% เอา ปึ๊บโอ้โห ไวมาก ไวมาก คือแบบ ยิงปืดฟันแชบ คือได้เลยทุกคนคือไม่ต้องแบบไม่ต้องเย่อปลาครับไม่ต้องสู้กับปลาแล้วครับ <laughs> เกมนี้ไม่มีสู้กับปลาแล้วครับต่อไปฮะ คือจอมเบ็ดปุ๊บยิงเลยตูมฟันแชบได้เลยนะครับโอ้โหเรียบร้อย ติด big ด้วยเหรอเชด Kraken big ครับผมโอ้โห ตกก็ไม่ธรรมดาแล้วยังติดบิ๊กให้อีกนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาจริงครับเบ็ด ต่อไปครับลากไปก่อน ตกต่อกันเลยดีกว่าครับผมเรียงกันมาให้โลกมันรู้ไปเลยว่าตรึงขนาดไหนผมว่าตกไวโคตรนะครับเบ็ดนี้จัดไปเลยตอนนี้รีวันหายไปก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย จะโผล่มาเร็วๆนี้ปะเนี่ย <coughs> เราก็ตัดไปเลยนะครับในรอบต่อไป จัดไป อย่างนั้นรอจนลากงอกแน่นอนมาเลยเจ้า Kraken เราพบลื่นลื่น <laughs> เฮ้ยรอลื่นแป๊บแป๊บตั้งหลักก่อนโอ้โหเกือบโดนแดกในน้ำเลยครับท่านผู้ชม จัดไปเลยดูเบ็ดด้วยน้องตูม ไวโคตรไวแบบ <laughs> ก็ยังอึ้งในความไวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรามาดูว่าจะตรึงแค่ไหนนะฮะ กับเบ็ดนี้ จัดไป ฟึด เอาดิ ก็ขอออกไวๆหน่อยได้ไหมเนี่ยโชคก็เยอะนะเว้ยเบ็ดนี้ไม่ธรรมดานะ ฮึบ จุ๋มอุ้ยได้แล้วตูมระเบิดลงโอ้โหดูดิดูความไว <laughs> ได้ละ กี่วิครับเนี่ยจับเวลาทันหรือเปล่า เชี่ยไวมากไวมันเสียงเด็กแว้นที่ผ่านหน้าบ้านผมเมื่อกี้แหละ เรามาดูว่าได้ออฟอะไรครับ โอ้โหเบ็ดนี้สุ่มออฟดีมากนะฮะออฟไปเรื่อยนะฮะ อุ้ย ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ <laughs> เอาอีกตัวครับนี่มันปั๊ม Kraken อีสปอร์ต ตูมโอ้โหดูนี่ติดฟันนะแป๊บเดียวนะครับโอ้โห อะไรอ่ะ แบบนี้ดู cutscene จนเบื่อแน่เลยทุกคน OP เกินไปหรือเปล่านี้ โอ้โห ถ้าออกมาติดๆกันนะครับ1 นาทีเราจะตกได้กี่ตัววะเนี่ยเชี่ยตึงเกินบางที จึ๋ม เฮ้ย ได้อีกแล้วเหรอ <laughs> จริงๆมันไม่ได้นานอะไรหรอกมันนานที่แม่งต้องลีนแหละอุ้ย ติดบัฟตลอดเลยอะเอาเรื่องจัด <laughs> แม่งโคตรตึง <coughs> บางทีก็ชิวเกินไปครับน้องชายเกินไปหรือเปล่าผมนี่แคปไม่ทันเลยนะครับผมตกไวเกิน จริงโอ้ไม่ติดฟันเลยว่าแค่ระเบิดอย่างเดียวก็แบบก็เรียบร้อยแล้วอะคือ OP เกินไปนะฮะสมควรที่จะโดน nerf มากๆเพราะว่า <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วแหละครับ <laughs> คือไม่รู้สึกถึงความที่เราจะได้ตกปลาเลยนิ้วแทบไม่กระดิก ได้ตัวละอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยตัวนี้ติดบัฟเลยปะเนี่ยธรรมดาเหรอเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อันนี้คือดวงล้วนๆดวงแบบดวงล้วนๆครับน้องชายคือแบบมาอีกตัวแล้วอะไรกันเนี่ยเกินไปเปล่าแต่เราตอนจ้วกเนี่ยคือนานจัดนะฮะ <laughs> นานตอนจ้วกเลยกว่าจะออกให้ตายเถอะ ขอเร็วๆหน่อยลูกพี่ โอ้ผมรีบเนี่ยผมรีบแบบดูเอาห่างๆนี่แทบจะไม่ลด แชบ อึ๊บปึ้มอุ้ยได้เลยเอ้ยมันต้องอย่างนี้แล้วก็ระเบิดลงตู้มฟันครับชุบชับแพบแพบเรียบร้อยเดท <laughs> อุ้ยเบื่อแล้วเยี่ยมคาซีน่า เอามันไวมาก มันไวแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ GM เกินไปเปล่า บุบ เบื่อ cutscene ก็บอกกันได้นะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงนะเนี่ย มันเทพเกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับท่านผู้ชมเอาจริง โอ้โหตึงเกิน ตกคนเดียวมันก็เบื่อนะครับรอบนี้เลยมีผู้ท้าชิงนะครับผมแต่โทษทีมันติดไม่เหมือนกับเมกาโลดอนนะดีแต่ตัวนี้มันติดเอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นมันเก้งไม่ใช่ <laughs> เก้งอะไรอยู่ดูมันเก้งมันแค่เกย์เฉยๆเข้าใจเปล่าเราต้องยอมรับ โอ้ร่างยิงมาตกอย่างนี้มันไม่ออกหรอกน้อง มันติดแต่พี่ ดูกล้ามตูดพี่ก็รู้ว่าแน่นขนาดนี้ไม่เลือกน้องแน่นอนเข้าใจเปล่าเอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือการไฟ ระหว่างตก Kraken ร่างหญิงและชาย ใครจะได้ไปดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหแน่นแน่นตอนนี้ขมิบตูดรอแล้วตอนนี้ เอาเกิดอีกตัวครับจัดไป นี่การวัดระหว่างชายหนุ่มและหญิงสาวใครจะได้ Kraken ไปครอบครองเฮ้ยมันไม่เหมือนกันนะเว้ยอย่าคิดว่าเมกาโลดอนมันจะติดหมีแต่นี่ไม่ใช่ นี่มันคือ Kraken ห่ำยาวเว้ยจังว่าดูขนาดด้วยโอ้โหยาวเกินลอยฟ้ามาเลยยาวเกินอุ้ยอุ้ยได้อีกแล้วอ่ะอุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยไม่ได้เลยโอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้หญิงตกไม่ได้เลยอ่ะแย่มากKraken นายก็เลือกถูกนะคือเราแบบแน่นปึงปังขนาดนี้ <laughs> ดูไหม ดูความสายดูความสายมาแล้วครับผมโอ้โหอีกตัวแล้วอะไรอ่ะเกินไปเปล่า Kraken เลือกฝั่งนู้นบ้างก็ได้นะบางทีโอ้โหดูดิได้อีกแล้วครับได้อีกตัวแล้วครับแข่งต่อไปครับท่านผู้ชม <laughs> อะไรยื้อ เฮ้ยแย่เลยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราขออนุญาตนะครับแบ่ง Kraken ให้กับเขาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้ท้าชิงเราน้อยใจอ่ะ เราขอแบ่งตัวลับให้เลยแล้วกันนะแต่เราจะเก็บตัวลับ ตัวลับแดงมันเป็น original ใช่ไหมเราให้ตัวลับดำเข้าไปแล้วกันเนาะมาครับ <laughs> ผมไม่ไหวเลยอ่ะคือแบบกรี๊ดอ่ะตกไม่ได้เลยน้องก็น่าจะซึมเศร้าอ่ะตอนนี้เอาแบ่งนะครับ เฮ้ย Kraken เกิดอีกแล้วอุ้ยแย่เลยนะครับผม เกิดอีกแล้วว่าทุกคนคือไม่ใช่อะไรนะครับผมเกิดอีกแล้วเราก็แบบ โอ้คนตกได้มันก็ต้องเป็นเราอีกแล้วอ่ะดูจากสภาพมันอ่ะ ฮ่า บางทีนะครับผมดวงเกเรมันก็แบบอย่างนี้แหละ ล่อลวง Kraken ได้ไง มาครับรอบนี้จะเลือกใครครับมาดูครับเฮ้ย เราพูดแบบลุ้นไงแล้วก็มองหัวฝั่งนู้นด้วยอ้าวเฮ้ยอ่ะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจตกใจ <laughs> ตกใจอยู่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้สีเขียวมานี่คือกรีดอะอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ได้ป่ะได้ป่ะฝั่งนู้นอะยางฝั่งนู้นแดงอยู่ฝั่งนู้นยังแดงอยู่ เราครับจะเป็นใครครับเอ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาละการแข่งขันนี้มันดูเดือดจริงๆในการแย่งชิง Kraken เพียงตัวเดียวที่อยู่ในน่านน้ำแต่เขาจะเลือกใครล่ะระหว่างหญิงสาวแบบตะบึมส่วนกับชายหนุ่มที่ตูดค่อนข้างจะแน่นเปี้ยเลยทีเดียวเฮ้ยเอายัง 60% เนี่ยอุ้ยเขาก็ยังไม่ได้ว่ะเอาเรื่องเจ็ด Kraken จ๋าอยู่กับพี่เนี่ยคือแบบว่า มันก็จะดีอะนะมันแบบแน่นหนามันแน่นเข้าใจป่ะมันแน่นมันแน่นอกต้องยกออก จะปล่อยเอาไว้นานไปเนี่ยมันกระชอกตอนนี้ไม่มีเลยแย่แบนล่าเป็นกระดานเลย <laughs> เฮ้ยมา ก็มาดิครับยังไม่มาครับยังไม่มีใครได้ครับ Kraken ตัวนี้มันเหนียวจริงๆมันเลือกยากมันเลือกยากมันเลือกยาก ยาวอย่างนี้พี่ชอบมาอยู่กับพี่ดีกว่ายังไม่มาว่ะยังไม่มาเลยวะตอนนี้ <laughs> ยังไม่มา ฟันต่อหน้าต่อตาครับฟันต่อหน้าต่อตามาหรือเปล่ายังไม่มาครับเอาแล้วใครจะได้ครับศึกแย่งชิงนี้มันจะจบลงยังไง มันจะจบลงแบบไหน ได้ยังเชี่ยยังไม่ได้อ่ะเหนียวจัดเหนียวจัดจัดเคี้ยวยากนะนายเนี่ยโอ้โหเลือกยากครับตัวนี้เลือกยากเดี๋ยวมันหายไปนี่คือพีคไม่ได้สักคน <laughs> ไม่ได้คนนี้คือไม่ได้ตกไวคู่ขนาดนี้มันคือการวัด มันคือการวัดที่สมบูรณ์แบบยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลยเอาเรื่องจืดมันคือการวัดที่วัดที่สมบูรณ์แบบมาก เข้าสุดโคตรสุดเฮ้ยยังไม่มาเลยว่ะยังไม่มีใครได้เลยทุกคนตัวหายคือแห้วคู่ <laughs> คือหายแห้วคู่เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้โอ้ย เฮ้ยมันเลือกฉันมันเลือกฉันบอกแล้ว คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับแน่นระดับพี่เนี่ย Kraken ก็ต้อง เงยหน้ามองอยู่แล้ว <laughs> เสียใจด้วยนะน้องมันก็ธรรมดานะ มาแล้วว่ะได้อีกตัวละอะไรอ่ะ โอ้โหวัดกันแบบตึงๆอย่างนี้โอ้โหสู้ไม่ได้เลยเหรอ นิ่งเลยนิ่งกิบ <laughs> รอบนี้ใครจะได้ครับตัดสินอีกรอบตูมโอ้ยยังไม่ได้ครับตกมานานวัดกันโคตรนานใครจะได้ครับมาดู เฮ้ยโอ้ยเขาได้แล้ว ผมส่งแสงตกใจบนหัวไงคือเขาได้แล้วอ่ะทุกคน เรียบร้อยครับ อันนี้คือโชคเท่ากันคือเบ็ดเท่ากันนะครับบอกคำเดียวว่า ศึกนี้ขึ้นอยู่กับความฟิตแล้วครับน้อง เอาว่ารอบนี้จะเป็นของใครครับอู้ผัดกันจ้วกก่อนจ้วกจ้วกตอนนี้อาหาร1ต่อ500แล้วนะครับผมหมายถึงผม500นะฮะฝั่งนู้น1ตัวครับตอนนี้1ต่อ500ก็มาเฮ้ยเฮ้ยใครจะได้ครับแต่รู้สึกระยะการดึงเบ็ดเราจะไวกว่านะครับเพราะเรามีฟันปลานะครับส่วนของเขาน่าจะเป็น น่าเป็นคอนตัมหรือเปล่า ตูมตูมเหมือนกันเอาดิแต่เรามีเชฟไงเชฟปลา เชฟอ่ะเอ้ยได้แล้วเหรอเชื่อไม่ได้มองตกใจปะโถ โอ้โห บอกแล้วก็เลือกพี่อยู่แล้วน้องชายแม่งสุดว่ะ <laughs> เบื่อ cutscene แล้วเนี่ย ให้ตายอ้าวอีกตัวก็มาละจัด <laughs> จัดเลยสิครับรออะไรเฮ้ย มาครับเปิดแรกๆก่อนมันก็ตึงๆอย่างเงี้ยแหละครับผมว่าใครจะได้ครับโอ้ย อุ้ยมันเดือดศึกนี้มันเอ้ย เฮ้ย โอ้โหเขายอมแพ้เลย เกินไป โอ้โหความฟิตนี่มันเกินไปของจริงครับผมทำให้แบบ ความยอมแพ้เนี่ยก็ต้องคารวะให้กับก้นฟิตๆของพี่เลยนะครับโอ้โห โคตรตึงอะน้องชายเอาเรื่องเจ็ด very good good boy โอ้ดูดิตกปุ๊บต้องเงยหน้าโชว์ตูดอยู่ทุกรอบเลยนะครับผม ความแน่นนี้ไม่ธรรมดา เอาเรื่องจัดเดี๋ยวขออีกสักตัวสองตัวแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว มันจะเกินหน้าเกินตาไปมันจะเยอะเกินไงเดี๋ยวดู โอ้ขาเค้นเป็นร้อยเกินไปเปล่าเฮ้ย โอ้ดูดิโอ้มันจะเยอะเกินไปปะเนี่ยเราต้องล็อกไว้นะเว้ยเดี๋ยวแม่งหายอ่ะจริง <laughs> แม่งเยอะจัด โคตรเยอะจัดไม่ต้องนับอะคือแบบเยอะจัดของจริงเยอะเจี๊ยดนะครับน้อง อีกรอบครับอีกรอบการแข่งขันนี้ยังไม่สิ้นสุด1ต่อ200ครับตอนนี้ <laughs> 1ประตูต่อ200ประตูครับโอ้โหเอาสุดของจริงเฮ้ยได้แล้วเหรอเฮ้ย โอ้ออมให้เนี่ยโอ้เออ ได้คือแบบ อะไรอ่ะ <laughs> โอ้การวัดที่มันไม่ยุติธรรมนี่มันอะไรกัน ทำให้ร้นกรีดออกมาเลยกรีดจงกรีดเลยนะครับผม โอ้แข่งขันไม่ยุติธรรมเลยอะ <laughs> อะไรอ่ะเกินไปเปล่าโอ้ชอบแบบแหงนดูอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนะครับแบบ ก็เนี่ยแหละนะ Kraken นะครับมันก็แบบ มันจะเกเรนิดนึงนะครับหน้าเมวิงต้องมาแล้ว นะฮะทำหน้าเมวิงนี่น่าจะตกได้เยอะกว่านี้ <laughs> ไอ้แค่ของจริงแจ๊ด ยังอันนี้เราออมก่อนเราออมมือตกช้าๆตกช้าๆออมมือตกช้าๆนะครับแบบ ค่อยๆจอมค่อยๆจอมแบบ นึบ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 แบบอ้าว slow life นะ slow life เดี๋ยว นี่ให้โอกาสให้โอกาส slow life นิดนึงนะครับผมแล้วก็จอมอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย เฮ้ย <laughs> slow life จอมอย่างเลือกพี่อะน้องนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มัน Kraken เกย์ของแท้ ได้เกย์ของจริงนะฮะไม่ใช่เกย์เล่นๆเกย์ของแท้มีอยู่จริงนะครับน้องชาย ไม่ธรรมดา จงกรี๊ดให้ลั่นเลยนะครับผมโอ้โหแหงนอย่างนี้ตลอดเลย เห็นแล้วมันแซวเข้าใจว่า ให้ตายเหอะเยอะเกินไปปะเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยไม่อยากจะนับเลยนะครับผม เอางี้แล้วกันนะครับผมมีกิจกรรมแจก Kraken นะครับผมแจกไปเลยที่ หน้าแอปฟ้านะครับผมก็ประมาณวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์วีไว้ใครเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลย โอเคจัดไปนะครับผมใครที่อยากจะได้ Kraken ไปดูเล่งไปแอคสาวนะครับก็ ติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ประมาณวันเสาร์ช่วงเย็นแล้วกันนะครับผม จัดไปพนม กิจกรรมแจกป่าก็อยู่ในหน้าแอปฟ้ายังไงก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมก็จะโพสต์รูปไว้ปุ๊บแล้วก็แปะลิงก์เลยนะครับแจกแบบไวๆไปเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ใครสนใจดีก็ติดต่อได้นะจ๊ะ